สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
เสือยังไม่ออกมาค่ะ
ตอนนี้แม่ดาก็มารอ ขึ้นรถนะคะ จะ
อืม
กลับ
ท่านอื่นหมุนไหมคะ
ไปกกอกกกตูมนะคะ ไปหายายหาลูกหลานนะคะ
หมุนไหมหมุนไหมหมุนบอก
แวะไป บ้านนะคะก็
หายหมุนหรือยังคะหายหมุนหรือยัง
พอดีมันมีโอกาสนะคะป้าไปกกอกนะคะ
พี่ถนอมศรีหายหมุนหรือยัง
ก็เลย
อืม
ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปก็ให้อาหารลูกๆก่อนนะคะ
เอาเร็วๆแม่เจ้าให้อาหารเร็วๆจำปา
มาเร็ว
จำปาเร็วจำปา
มาเร็ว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 
เร็ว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  อุ้ย
อันนี้ต้องเก็บไว้นะถุงมือ
อืม
อย่าให้มันโดน
อืมอืมดูทุลักทุเลแล้วแม่เจ้า
อย่าทะเลาะกันนะ
อืมอย่าไปทะเลาะกันเด้อ
รักกันไว้รักกันไว้
อืม
อันนี้จานของจำปา เอาลูกอ่ะนั่งลง มาจำปีอยู่ทางนี้ลูก
อืม
จำปีมาทางนี้ลูกอ่ะ
เอา
กินด้วยกันนั่งดีๆนั่งสวยๆงามๆดีไหมเออนั่งสวยๆงามๆกิน
เอา เอา ให้อาหารก่อนไป
กินเร็ว ไหนดูจำปาสิจำปาเขานั่งสวยนะจำปีก็ทำให้ได้
อืม
กินเร็วเห็นไหมอย่าให้หก อย่าให้หกแม้แต่เม็ดเดียว
เอออย่าให้หกแม้แต่เม็ดเดียวนะ
ขอบคุณคุณแม่พัด
เออ
ที่ส่งอาหารเม็ดไปให้
ขอบคุณพี่พัท อ่า
แล้วก็ขอบ
นั่งกินเป็นระเบียบเรียบร้อย
มองหน้าอีก
นะก็นั่งกินเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชม
นั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงจำปีนั่งลงลูกนั่งลง เออนั่งลงสิเห็นไหมจำปาเขาอ้า
คุณคิดบวกสวัสดีค่ะ
ว นั่งดีนั่งดีนั่งสวยๆ
อ้าวมันหมุนบอก
หมุนบอก
มันหมุนบอกกล้องไฟมันหมุนบอก
สวัสดีนะคะให้อาหารจำปีจำปาก่อนนะแต่ว่าหมิวมาหมิวก็ให้
เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวดู หมุนไหมคะ FC หมุนบอก หมุนไหมคะ
แน่แน่แน่เอากินเร็วๆ นั่งลง เห็นไหมจำปากินให้
ดาดาเอารองเท้าที่ออกมานี่หน่อยเออ นั่นแหละ เออโอเค มุมสวย
เห็นไหมจานแม่ก็ซื้อมาให้ใหม่เห็นไหม
เออ อืมนะ
จำปาจำปี
แม่จะไปละ3 วันก็คุยกับลูกไปก่อนนะให้ความคิดถึง
อย่าดื้ออย่าชนนะ
เออ อย่าดื้ออย่าชนนะ
อย่าแอล
อย่าเปิดอันนี้ก่อน
ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณคุณแม่พัดแล้วก็ขอบคุณคุณแม่จริยานะคะ ที่ให้อาหาร เจ้าสี่ขานะคะจำปีจำปา แต่ก่อนก็จะมีบุญนะคะมีบุญจำปีจำปาถุงเงินถุงทอง น้องเพชรน้องพลอยแต่เดี๋ยวนี้เหลือสี่ค่ะเดี๋ยวนี้เหลือสี่เหลือจำปีจำปาแล้ว ก็ นำโชคกับเจ้าพารวยนะคะ
อืม
แต่ความจริงจำปาก็ขึ้นไปบ้านนะแต่เขาไม่ชอบ ไอ้เจ้าตัวดำเขาก็เลยมาอยู่ที่นี่
อืม
อันนี้จะเป็นตัวเมียทั้งคู่ทำหมันเรียบร้อยแล้วทางบ้านนู้นก็จะเป็นตัวผู้ทั้งคู่ทำหมันแล้ว เห็นไหม จำปาเขากินแบบ เนี่ย ไม่เลอะไม่หก
อืม
กินอิ่มแล้วก็ไป
เออ เออ
ส่วนที่เหลือเราก็เก็บ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องหมาจะมาแย่ง
อืม สวัสดีค่ะคุณลำไยคุณพัฒน์สวัสดีจ้ามันหมุนเหรอคะ FC มันหมุนบอก
มาแล้วคุณแม่น้องหมิวมาแล้ว
เอ๊ มันหมุนใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเน็ตอยู่เด้ เปลี่ยนเน็ตแล้วเมื่อกี้ อืม มันหมุนเหรอคะพี่คนคิดบวกหมุนไหมหมุนไหมคะ
กิน
หมุนบอหมุนบอ
นั่นไงมาแล
เนี่ยหมุนจนเหลือ16 ค้นอ่ะไปไหนหมด
วนักเรียนมาแล้ว
เปิดแฟลชคุณนาย
ใครใครคน
มาดามมาดามมาดาม
อ๋อ
เออ ลาแล้วลาแล้ว
3 วัน
3 วัน
อ๋อ
อืม โอ้ทำไมเหลือ12
ตอนนี้นักเรียนเ
คน
ก็เปิดเครื่องสำรองดูสิ
ป็นยังไงเปิดเทอมแล้วเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวพอดีเราโหลดเปิด
โหลดก็เปิดดูได้
ไม่ถ้าเปิดแล้วมันหายไปเลยเสือนี่เครื่องนี้เสือเครื่องนี้เปิดแล้วมันหายเลยต้องโหลดใหม่
เป็นไงบ้างเรียน ดี ต้องรอเอานักเรียนไปพร้อมนะคะ โอ้ผักงามแล้วนี่ ก็จะส่งนักเรียนเพราะว่าไป ทางไปกุกอกก็ไปทางวานอนเนาะไปทางวานอนเข้าสู่สกลนะคะ ก็พอดี ไปส่งนักเรียนด้วยแล้วก็เลยกลับเลยนะคะ ต้นองุ่นนี้ว่า FC ว่ามันจะรอดไหมคะ ต้นองุ่น ป่านี่ ลุ้นกันว่ามันจะรอดไหม หรือว่าอากาศมันร้อนเกินไป ยังค่ะ รดน้ำดาวเรืองก่อนนะคะว่า FC ว่าพอปลูกหรือยังคะ ขนาดนี้มันพอปลูกหรือยังเนาะ โอ้กล้วยสวยจังเลย
อ๋อไปกวาดบ้านเลยตายบ้านแล้วน่ะ นี่นี่นี่
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเอาทางนี้ ครับครับครับ นะมาตรงนี้เลยแกอยู่นี่
มาข้างหน้าเลยค่ะ
นะก็คนสวนที่บ้านของเรา งงมากเห็นกระเป๋ามีตั้งสี่ถุงสี่ใบเนี่ย
งงอะไรคะ
จะไปกี่วัน
ฮะ
บ่มือมันมาไปน้ำหลังอีกอ่ะ
จะไปหลายวันบ่ มีภารกิจอะไรความสำคัญจำเป็นดาดา
อ๋อก็คือ ไปหาแม่
จะร้ องอีกแล้ว
ไปหาแม่แล้วก็ไปหาลูกหลานแล้วก็หลานก็จะไปทหารด้วยก็จะไปผูกแขนหลานด้วย
ไปหาแม่ ครับ อ๋อก็เหมือนกับน้องบิ๊กไปทหาร
ค่ะ
อ๋อหลานแม่ดาก็จะไปทหารเหมือนกัน
ก็ไปรุ่นเดียวกันกับบิ๊กนั่นแหละค่ะ
อ๋อ หลานแม่ดาไปทหารเนี่ยแล้วรู้ไหมเขาไปสังกัดที่ไหน
อันนี้ยังไม่ได้ถามเลยค่ะเออ
ยังไม่รู้เนาะ อย่างน้องบิ๊กเนี่ยเขาไปที่ค่ายอดิศรค่ายทหารม้าสระบุรี
ทหารม้า
ไปไกลมาก
แม่ถามหน่อยเจ้าทำไมหลายใบด้วยเหมือนเจ้าจะไม่มาเลย
อ๋อ
ค่อยตกใจมากตอนนี้เหมือนป้าดาจะไม่มาเลย
มีกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็มีกระเป๋ายาแล้วก็มีกระเป๋า
ขนม
ขนมไปฝากลูกหลานแล้วก็มี
อาหาร
อะไรนะ อุปกรณ์การทำงานก็คือสายชาร์จแบต power bank
นี่แหละก็ค่อยบอกเอ้าหลายใบเลยเสือตกใจเหมือนป้าดาจะไม่มาแล้วนี่
มาค่ะ
แล้วข้าวที่บ้านเกี่ยวเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ตอนนี้เอางัวลงมาแล้วบอก
เฮ้ยยังนะย่า
เอ้า
อ้าวนี่ไงผู้จัดการคนที่สอง
เออไม่ได้ไปบอกลาบุญบุญรอดบุญเหลือเลยเนาะ
น่า
เดี๋ยวเขาจะว่าเอ้ยหายไปไหน
หายไปไหนเดี๋ยวก็คิดถึงแน่
แล้วไอ้แก๊งสี่ขาเรามีกี่ตัวตอนนี้เนี่ย
แกงสีขาวมีอยู่สี่ตัว
สี่ตัวข้างในสองข้างนอกสอง
เออ
จะฝากให้ดูแลแล้ว
ก็ฝากแล้ว
ฝากน้องหมิวแล้วใช่ไหม
เอออันนั้นทางนี้นะน้องหมิวเขาดูแลอยู่ทางนี้นะ เออทางนี้
ไอ้ตัวข้างนอกจำปาจำปีเนี่ยเหนียว
หมิวดูแลอยู่แล้ว
ข้างในกับเราสองคนก็ได้ย่า
เออ
เวลาเราเดินกลับบ้านเราก็ให้อาหาร
มา เอออาหารกระปุกอาหารอยู่ตั้งอยู่ในอันข้างในนั่นเลยย่า
ข้างในบ้านบอก
บะเมนมองอันเก็บของลุงน่ะนะ
อ๋อ
เออตั้งอยู่นั่นล่ะ
โอเคตามนั้น
ในบ้านล็อกแล้วใช่ไหม
ล็อกแล้วค่ะ
อ๋อ ก็เห็นกระเป๋าสี่ใบห้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยเอากระสู่ไปน้ำกันนี่ละ
ว่าประดาจะไม่มาแล้วนึกว่า
มีโอกาสป้าไปกกอกก็แวะไปหาแม่บ้าง
ไปกี่วัน
หลายวัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเวลาไปกี่วัน
เนาะ
ไปหลายยังไม่มีกำหนด
ไปหลายวันไม่มีกำหนดโอ๊ยตกใจ
ต้องดูก่อน
ดูก่อนเลย นี่แหละที่ค่อยตกใจว่ามันไปด่าแล้วกระเป๋าเป็นหลายใบดูผักนี่
เดี๋ยว เราก็มารอส่งป้าขึ้นรถกันนะครับคุณผู้ชม
อันนี้วันรอบที่สองใช่ไหมเนี่ยออกแล้ว
จ้าวันรอบที่สองแล้วย่านี่หอมก็เราก็ต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อตลาดแล้วย่านี่ ปลูกในท่อนี่
อะไรนะ
หอมต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วนี่ปลูกในท่อนี่
ถูกแล้ว
จ้า ปลูกแล้วเราก็
ไปบอกบุญเหลือบุญรอดสิจะไม่ได้ไปบอกเลย
โอ้ยเดี๋ยวป้าจะออกมาแล้วติดล้อหมุนแล้ว
จะล้อหมุนเลยบอก
จ้า
ไปบอกบุญเหลือบุญรอด
มะละกอก็กำลังออกลูกใหม่นะรุ่นที่สองออกลูกแล้วย่า มะละกอรุ่นที่สองออกลูกแล้วนี่ ต่อไปก็จะออกเต็มต้นแล้วนี่
เข้ามาเขาจะไม่เจอลูกมะละกอเขาจะถามหา
<laughs> นั่นแหละรีบออกลูกไวๆ รีบออกลูกไวๆเดี๋ยว FC มาเนี่ยจะบอกว่ามะละกอไม่ออกลูกนี่อุ้ยอายเขานะนี่
เจ้าของเขาเจ้าของ
เออเจ้าของเขามาว่ามะละกอหายไปไหนหมด
มะละกอสวเอาไปไหนนี่แหละ
แล้วก็มะนาวก็รีบออกลูกนะมะละกอออกลูกแล้วมะนาวก็รีบออกลูก จะได้ทันกัน โอ้เกี่ยวข้าว นี่รุ่นใหม่นะคะขึ้นมารุ่นเก่าก็เราก็เก็บกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดนะคะรุ่นใหม่ก็ขึ้นมาทดแทนนะคะอยู่หลังบ้านก็กำลังงามนะคะ อยู่หลังบ้านก็กำลังงามอุ้ยรุ่นนี้ขึ้นมานะ FC มาน่าจะได้กินนะ FC มาน่าจะได้กิน เก็บผัก จากที่เราปลูกแบบตามธรรมชาตินะ FC เราก็ใส่ปุ๋ยคอกที่เรามีนั่นแหละค่ะ ปุ๋ยคอกที่เรามีเนี่ย นี่ทุเรียนเห็นทุเรียน เราต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะ FC เดี๋ยวลุงช่างมานี่ลุงช่างบอกว่าอ้าวทำไมไม่ดูแลต้นทุเรียนให้นะคะ FC เราก็ดูแลเป็นอย่างดีเห็นไหมโอ้ยแตกยอดงามเลยนะ แตกยอดแตกใบอ่อนงามเลยค่ะ เราจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่า มันเหลือแค่2ต้นนะคะหมดทั้งทุ่งนาที่พยายามปลูกนะคะที่พยายามปลูกนะคะ ก็ไม่รอดเนาะนี่แถวนี้แหละปลูกจนหมดเลยนะคะ FC ลุงช่างก็ทำทุกวิธีทางนะคะเพราะว่าดินเรามันเป็นดินลุงรังมันเป็นดิน เม็ดเม็ดเนาะมันร้อนนะคะลุงช่างก็ทั้งมุงหลังคาให้นะคะทั้งอะไรให้แต่มันก็ไม่รอดนะคะก็รอดอีก2ต้นนะคะ ก็ หวังว่ามันคงจะรอดแล้วออกลูกให้กินดกๆนะ เฮ้ยอะไรเลโก้ ล็อกกี้ล็อกกี้เจออะไร ล็อกกี้เจออะไรเจอแมวหรือเปล่า วันนี้นะคะ รถเกี่ยวข้าวก็จะมาเพราะว่าเมื่อวานมาไม่ถึงนะคะเกี่ยวยังไม่เสร็จนะทุ่งนั้นนะทุ่งตรงข้ามอยู่หลังบ้านป้าอ้วนนะคะ นี่ พอหน้าแล้งผ่านไปนะคะ พอหน้าฝนก็จะโตแล้วค่ะ มาดูหอมนะ หอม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 นี้ หอมนี่เกิดดีมากเลยนะนี่ เกิดทุกเม็ดเลยนะนี่ แต่เราก็จะทยอยหว่านไปนะคะ พอกระถางนี้หมดนะคะ เราก็จะ มีกระถางสำรองนะคะ เพราะว่าหว่านไว้แล้ว2กระถางนะคะ เราก็จะหว่านอีกกระถางที่3นะคะ คือหว่านสำรองไว้ให้มันมีรุ่นนี้หมดไปก็รุ่นใหม่ขึ้นมา แถมมะละกอก็ยังได้สวยด้วย ช่วงหน้าแล้งมะละกอไม่ออกลูกนะถ้าขาดน้ำ แต่ถ้าเราให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ มันก็จะอุ้ยพริกที่ยังเหลืออยู่นะ นี่2กระถางนะคะ หอมนะคะนี่ อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะนี่กำลังติดลูกใหม่เห็นไหมเนี่ย โอ้ยกำลังติดลูกใหม่เลยเนี่ย เรารดน้ำมะละกอนะเราก็ยังได้มีผัก กินไปด้วยนะคะ หอมนะคะ ซึ่งมันไม่สูงเนาะตอนแรกเอาพริกมาปลูกด้วยนะพริกมันสูงนะคะพริกมันต้นสูงเนาะก็เลยเอาออก เพราะว่าตอนนั้นมะละกอมันยังเตี้ยอยู่ตอนนี้มะละกอสูงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ต้นกล้วยก็งามด้วยนี่ ได้น้ำ